สวัสดีจ้า มาเบิ่งลูกแมวน่ารักจ้า น่ารักจังเลยเนี่ย ใครเนาะกล้าเอาหนูมาทิ้งนะลูก ใครกล้าเอาหนูมาทิ้งลูก อืมใครกล้าเอาหนูมาทิ้งลูกอืมใครเอาหนูมาทิ้งลูกวิ่งตามเลย ใครเอาหนูมาทิ้งลูกอืมใครเอาหนูมาทิ้งอืมน่าสงสารจังเลยน้องเอ้ยเขาเอามาทิ้งปะปล่อย ว่าไงลูกว่าไง ว่าไงลูก ว่าไงลูกหืมหืมหืมว่าไงลูกว่าไงว่าไงว่าไงลูกว่าไงว่าไงหนูหิวนมเหรอหนูหิวนมเหรอไหนเนาะนมหนูอยู่ไหนเนาะนี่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 อ่ะอ่ะเอานมให้แมวก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันหิวนมพี่น้องเอ้ยเจ้าของก็เอามาฝากไว้ เขาไปเที่ยวเชียงใหม่ เอาเพิ่นขี่กันนะพี่น้อง มันมีหัวเดียว อุ้ยหลุดหลุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าสงสารแท้อุ้ยอุ้ยแย่งกันแล้วมันมีหัวเดียว อุ้ยอุ้ยตาดีตูนแท้โอ้ยน่าสงสารแฮงพี่น้องเอ้ยเอาจับเอาจับเอาลูกจับเอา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 อืมเออน่ารักจังเลย อืม อืมตาดีตูนแท้พี่น้องเอ้ย เอาแย่งกันแย่งกันแย่งกันลุยกันลุยกันลุยกัน สวัสดีจ้า